ราชดำเนินในยามสนธยา ชายชราก้าวเดินอย่างเชื่องช้า บนถนนราชดำเนินที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับและเสียงดนตรี เขาเป็นเพียงเงาเดียวที่ดูเหมือนหลุดมาจากอีกยุคสมัยหนึ่ง ท่ามกลางผู้คนวัยหนุ่มสาวที่หัวเราะและถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน เขาหยุดยืนที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสาวรีย์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดนัดพบของความหวังและเสียงกู่ก้อง แต่สำหรับเขามันคือสถานที่ที่ความหวังนั้นดับลง ในมือของเขาคือภาพถ่ายเก่า สีซีดจาง ภาพของเด็กชายสองคนในชุดนักเรียน ยืนยิ้มอยู่ใต้เสาไฟภาพที่เขาเก็บรักษาไว้ราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต สายตาของเขาเหลือบไปเห็นชายชราอีกคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นคูนริมถนนชายคนนั้นดูเหมือนคนจรจัดแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ราวกับว่าเขารู้จักชายชรามานานแล้ว ชายคนนั้นลุกขึ้นยืนและเดินเข้ามาใกล้ เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ชี้ไปยังพื้นถนนที่ชายชรายืนอยู่ ราวกับจะบอกว่าถนนเส้นนี้ไม่ใช่แค่ทางเดิน แต่เป็นที่ที่เรื่องราวมากมายถูกฝังไว้ ราชดำเนินมีสามเส้น ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบพร่านออกคือเส้นทางของคนที่มีชีวิตอยู่ใน คือเส้นทางของความทรงจำ และกลาง คือสะพานที่เชื่อมต่อทั้งสอง ชายชรามองหน้าเขาด้วยความสงสัย คุณหมายความว่ายังไง เส้นทางกลางไม่ใช่แค่ถนน ชายคนนั้นตอบ แต่เป็นที่ที่ความหวังและความทรงจำมาบรรจบกัน บางครั้งมันก็นำไปสู่ความสงบที่คาดไม่ถึง ชายคนนั้นชี้ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้ง ลูกชายของคุณไม่ได้หายไปไหน พวกเขาไม่ได้จากไป แต่พวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวบนถนนเส้นนี้แล้ว พวกเขาอยู่ในราชดำเนินใน ชายชรามองตามที่เขามือชี้ไปหัวใจของเขารู้สึกเบาขึ้นอย่างประหลาด เขาไม่ได้เห็นภาพลูกชาย แต่เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกเขา ไม่ใช่ในฐานะความเจ็บปวด แต่ในฐานะส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต เมื่อเขาหันกลับไป ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว ชายชรามองไปยังถนนราชดำเนินที่ทอดยาวไปข้างหน้า เขายังคงรู้สึกถึงความเศร้า แต่ในที่สุดเขาก็ได้พบกับจุดสิ้นสุดที่แท้จริง การยอมรับว่าลูกชายของเขาจะคงอยู่ในความทรงจำของถนนเส้นนี้ตลอดไป